I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run
안녕하세요 สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Kyutae Oppa นะครับวันนี้นะครับก็กำลังเดินทางไปอยู่ที่มหาลัยจุฬาเอ็กซ์โปอยู่กับเพื่อนๆเอ้ยไปกันเลย
We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
ก็ตอนนี้รถติดมากนะครับผมก็เลยกำลังจะขึ้นรถตุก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 นะครับไปมหาลัยกันนะครับเพราะว่ารถมันติดมากก็ต้องลงแถวทางเนี่ยรู้สึกยังไงครับวันนี้สบายดีไหม
สบายดีครับ
เออ ready to rock this band? Yeah, man. ตุกตุกอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วตุกตุก
ไปนั่งนู้นได้มั้ง
ลูกผมขับให้
เฮ้ยให้หย่อยไปนั่งก็ได้หย่อยตัวเล็กอ่ะ
มันนั่งได้กี่คนนะ
หย่อยเข้าไปนั่งข้างในได้ นั่นแหละอัดไปเลย
โอ้โหจะนั่งอัดกันกี่คนนะไม่รู้นะครับ
อัดกันยังไงวะเนี่ย
โอ้โหมันอัดกันได้เหรอวะ
นะ อีกสองเอาเลยเจ๊
โอ้
นั่นแหละ
กูจะ
ซิมอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขาเข้ามาขาเข้ามานั่งเข้านั่ง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยนี่มัน
เฮ้ยเซียว
ใช่เหรอเฮ้ยดีนะผมวันนี้ผมจะเป็นอะไรหรือเปล่า
Just run away with me, darling. We'll get
ระวังตกถึงแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ้ยถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยถึงแล้วเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงสักที
ครับ
เออขอบคุณครับลูกพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหนี่ก็คืออะไรมันคืออะไรเนี่ย
คือแมปไงว่าอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ก่อนสมัครจุฬาเอ็กซ์โปนะครับก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับก็เห็นไหมครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่เข้าไปเพราะว่าอ่าบางคนยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รอลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนยังเออลงทะเบียนก่อนดิก็จุฬานะครับก็จะใช้แอปพลิเคชันนะครับก็ลงทะเบียนก็มีแอปใน Play Store หรือ Apple น่ะมันมีทุกอันน่ะก็ให้ดาวน์โหลดแล้วก็แบบสมัครได้เลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันโคตรเจ๋งอ่ะโอ้ โหก็มหาลัยก็สวยมากนะ แบบมันเป็นเมืองเลยอ่ะมหาลัยมันเป็นเมืองอ่ะมันอยู่ในกลางเมืองเลยอ่ะมหาลัยจุฬาดีที่สุดในประเทศไทยใช่ไหม
เราก็แล้วแต่คณะไง
แล้วแต่แต่ถ้าเป็นที่เกาหลีอ่ะจะบอกว่าจุฬาดีที่สุดในประเทศไทยก็ส่วนใหญ่จะคิดกันอย่างนั้นครับ
We'll get real lost again. Just run away with me.
ต่อแถวรอ แกนทำยังไงอ่ะ
แป๊บนึงดิเข้าโทรศัพท์ใช่ไหม
เนี่ยก็จะมีแอปจุฬา Expo นะครับก็เป็นหน้าตาอย่างนี้
นี่นี่ก็ครับ
โอ้ เข้าไปปุ๊บ ก็จะมีบาร์โค้ด เป็นบาร์โค้ดให้พวกเรา ก็แค่นั้นแหละสมัครเสร็จแล้ว แล้วก็ มาดูว่าทำอะไรต่อไปนะครับ อากาศมันร้อนมากเลยดูเหนื่อยดิแบบ จะไปไหน
อ๋อ ไปดูคณะสถาปัตย์ครับ
อะไรสถาปัตย์
Architecture man
Architecture อะไรคือ Architecture
เออกูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
โอเคก็ไปกันเลยครับ Architecture เออผมอยากบอกว่าบรรยากาศมันดีมากนะมันเหมือนแบบมีต้นไม้เยอะ
บรรยากาศมันดีมากแต่เหงื่อแตกตาย
เออเหงื่อแตกตายพูดจริงๆแบบไอ้ต้นไม้เยอะแบบมันมีเฉดไงแบบเราก็แบบ กันกันแดดได้ตอนนี้วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่แต่ร้อนแม่งร้อนโคตรๆนะครับผมอยากพูด สวยดีนะครับมหาลัยก็บรรยากาศดีมาก เนี่ยแดดเริ่มมาแล้ว กูจะตายแล้วตอนนี้มีต้นไม้เยอะต้นไม้มันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะแล้วแบบมันปกป้องกูอะ
มหาลัยนะครับผม ใหญ่มาก
มันอยู่สวนลุมพินีนะสำหรับผมอะก็พวกเราแปลกสุดนะไม่ใส่นักเรียนเลยนะครับเนี่ยทุกคนจะแบบใส่นักเรียนมาเยี่ยมแต่พวกเราไม่ใส่นักเรียนแล้วก็เป็นมีฝรั่ง
โอ้
สูงสองเมตร ยืนอยู่กลาง
ฮัลโหล
<laughs> โอ้ my god ครับตอนนี้ก็อยู่ คณะสถา คณะอะไรวะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อ่านถูกไหมจะได้ เอาอ่านยาก
ๆอ่า สถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
ครับก็พูดง่ายๆก็
กรรมศาสตร์
architecture ครับผมโอเคเข้ามาปุ๊บยังไม่มีแอร์นะครับร้อนมาก นี่ เจดีอะไรมันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับแต่
นะครับ ทำเองด้วยมือนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ไม่แบบไซส์
ยังไงครับรู้สึกยังไงครับผม
มีแอร์แล้วครับก็เย็นแล้วครับ
เย็นสบาย
อันนี้มีมีชีวิตแล้ว What is this? มันคืออะไรอ่ะมันแบบขึ้นไปอ่ะ
อีไร
อะไร You don't go inside the circle, man. มันเข้าไปในวงกลมประตูอะไรเอ่ยเอ้ย
Sorry sorry
นาดาเดิน
ข้างบนคือห้องอะไรวะ
เฮ้ยเย็นเฮ้ยเย็นชิบหายเย็นมากแล้ว โหเย็นมากนะครับที่นี่ห้องนี้มีแอร์
มันเป็นร่างกาย
ก็ architecture นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ architecture เท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะ ก็ไปต่อไปเลย Health City เฮ้ยมันมีแอร์ด้วย มีแอร์ โอ้ ตึงอย่างนี้
Thank you.
Thank you.
อืม
อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อยจริงเลย นี่สำหรับพวกเราเลยเนี่ย พวกเทคโนโลยี next generation ไอตัวนี้แบบโหเย็นชิบหาย ฟินฟิน เซเว่นอีเลฟเว่น
กูแค่
ตลาด
We'll get real lost. We'll get real lost again. I know where we can go.
ลองเดินไปก่อนเนาะ เอยชิม
โคตรเปรี้ยว
ชิมเปล่า
โอ้สวัสดีครับ พี่ครับผมอยากถามว่าร้อนไหมข้างในอะ
ร้อน
โอ้ต้องโอ้โหร้อนดูร้อนมากเลย
เต้นเต้นก่อนเต้นก่อน
ระวังนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลม มันร้อน ครับโชคดีครับนี่พวกเราก็ออกมาจากมหาลัยนะครับกำลังไปข้ามฝั่ง ไปอีกฝั่งนู้น ก็โรงเรียนมันใหญ่มากนะมันมีสองฝั่งเลยอะ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งโน้นก็มี ถนนถนน แพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์นะครับอ่าเข้าไปดูกันโอ้ ดูดิ แพทยศาสตร์คนคนเยอะมาก เยอะมาก โอ้มีสมองด้วยนะครับ มันแบบ
รู้สึกยังไงครับผม
น่ากลัวครับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สายผมครับติ เอ้ย
ใครทำพลาสติกวะใครทำพลาสติก
อันนี้แบบศัลยกรรมที่ศัลยกรรม เขาเหมือนเอาไปทำที่ใส่จมูกป่าวะพลาสติกที่ใส่จมูกนะครับน่าจะ
เสริมจมูกเสริมจมูก
เสริมจมูกเออเสริมจมูกครับ เหมือนดาราเกาหลีเลย
ไทยคลาสติกเนี่ยมีสาม
หัวใจ หัวใจมาลองวัดศูนย์กันความสูง โหดูนี่ ร้อยเก้าสิบห้า โคตรสูงเลยจริงๆ ก็ออกมาจากตึกแพทย์แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังกลับไปอยู่ตึกเดิม
เรามีแฮชแท็กด้วยนี่ Welcome สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Kyutae Oppa
บ๊ายบายโอ้ข้างในมหาลัยมีรถด้วยนะ สีชมพู รถโดยสารเลยโอ้โหอืมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับบรรยากาศเริ่มแบบมีคนเยอะแล้วนะครับแบบ คนเยอะมาก เต็มเลยนี่ก็คนนี่ก็คน
คน
นี่ก็คน อย่างที่บอกจุฬามีสองฝั่ง มันจะทำให้เหนื่อยต้องข้ามบันได ก็มีรถให้ขี่ไปข้ามได้นะแต่ผมแต่รถแบบวันนี้คนเยอะเนี่ยไม่มีที่นั่ง ก็มาถึงคณะนิเทศศาสตร์แล้ว ของโปรดผมที่ผมอยากเรียนนะนิเทศศาสตร์ จบ
อีลิกก็รอดไปร้อยสี่ห้า
เอออะไรกันอ่ะร้อยกิโล
What happened me?
เชี่ยเดี๋ยวคนก็รู้ว่าใครตกลิฟต์ตาย
ให้ถ่ายรูป เอ้ย let's get in the car. เอ้ย ก็เขามีกิจกรรมให้นะครับว่า เออเอาสติกเกอร์สีฟ้าเป็นผู้ชายแล้วก็สีแดงเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ไปดูคนใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรมากที่สุดก็โอ้โห Instagram กับ Facebook อ่ะ เต็มเลย อะไร หัวติด
I'm stuck.
ผมจะนอนพักก่อนเพราะว่า มันเหนื่อยจริง มันร้อนโอเคตอนนี้เวลาก็บ่ายสองใกล้แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มา ตึกวิศวะ โอ้โอ้ งานใหญ่งานใหญ่
Where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get
เอ้ยแล้วขอ can can I try one?
อื มดู อืม อืม
ไม่ไปหน้าประตูก่อน
อร่อยที่ผ่าน ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับไลท์ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
อืม กลับบ้านแล้ว
ก็สรุปมหาลัย
ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจเออ แม่ผมตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับก็กลับบ้านแล้วเพราะว่ามันร้อนเกินนะครับ แบบจะเป็นจะเป็นลมอ่ะแบบมันก็ดีนะเพราะมันอยู่แบบเอออยู่กรุงเทพเลยไงแล้วก็มีคณะหลายอย่างมากนะครับก็ก็ดีนะครับ
นี่แหละคณะ
อ่าคณะหลายคณะ แบบสาวสวยเยอะด้วยครับก็ผมก็ชอบความสุดยอดครับผมก็
สุดยอดครับผม พัทเล
ก็ <laughs> รีวิวได้โคตรแบบ
กดไลค์และ subscribe Kyutae Oppa นะ
อ่า โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับก็เจอกันในคลิปต่อไป
จบ
เอ้ยไม่ใช่ดิก็เจอกันใน vlog ต่อไป
Lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me.